สำหรับพิธีปิดโครงการอบรมธรรมทายาทหญิงระดับอุดมศึกษา รุ่นที่ 40 ภาคฤดูร้อน ประจำปี 2568 จัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรม World Peace Valley เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา โดยตลอดระยะเวลาของการอบรมธรรมทายาทหญิงทุกท่าน ได้รักษาศีล 8 ตลอดโครงการ พร้อมทั้งทำกิจวัตรต่างๆ ร่วมกัน อาทิ การสวดมนต์ทำวัดเช้า เย็น นั่งสมาธิเป็นประจำทุกวัน ทั้งรอบเช้า บ่าย ค่ำ ทั้งได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ในหัวข้อต่างๆ อาทิ อานิสงส์ของการสวดมนต์ กฎแห่งกรรม เป้าหมายชีวิต ทาน ศีล ภาวนา ศีล สมาธิ ปัญญา เป็นต้น ซึ่งในระหว่างการอบรมยังได้เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมชาวพุทธ ความดีสากล 5 ประการ การอบรมบุคลิกภาพ ทำกิจกรรมกราบเท้าพ่อแม่ การปล่อยปลารวมใจ และร่วมกันจุดประทีปในวันพระ รวมไปถึงช่วยจัดงานและร่วมงานบุญใหญ่ในวันคุ้มครองโลก ส่วนวันสุดท้ายของโครงการเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรและขอขมาพระอาจารย์ โดยตัวแทนธรรมทายาทหญิงได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพและพานพวงมาลัย พร้อมทั้งได้กล่าวคำขอขมา ก่อนที่พระอาจารย์จะได้ให้โอวาทปัจฉิมนิเทศ ซึ่งการเข้าอบรมในโครงการนี้ น้องๆธรรมทายาทหญิงต่างมีความสุขและประทับใจที่ได้มาฝึกฝนอบรมตนเอง เรียนรู้ธรรมะที่เข้าใจง่าย และเข้าใจความจริงของชีวิตมากขึ้น ตลอดจนได้ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้ธรรมทายาทหญิงได้มีหลักในการดำเนินชีวิตที่มั่นคงและถูกต้อง อันเปรียบได้ดังแผนที่หรือเข็มทิศ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยให้ธรรมทายาทหญิงทุกท่าน สามารถเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ สำหรับโครงการธรรมทายาทหญิงรุ่นที่ 40 ภาคฤดูฝน จะเปิดอบรมในระหว่างวันที่ 3 มิถุนายน ถึงวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ท่านใดสนใจเข้าร่วมอบรมในโครงการ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 506 3939 และ 089 537 5907 ค่ะ